สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อนะคะผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะสามตะกอคุณลูกค้าขาที่นุ่มเลือกใช้นะคะ จะเป็นสีแดงก่ำที่นุ่มเลือกใช้จะเป็นสีแดงก่ำก็คือสีแดงสีนี้นะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่นะคะ บอกว่าสีนี้มันแบบรู้สึกว่าแบบว่ามันแป๊ดมันรู้สึกว่ามันแบบมันแจ่มจนเกินไปใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เรามีนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ สีแดงมะเหมี่ยวเวลามองมานะคะ จะเป็นสีแดงอมชมพูสวยงามมากๆคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ 490 บาท ราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ 490 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองเนาะคุณลูกค้าคะใช้ 1 ชิ้นนะเสื้อนะคะที่นุ่มนำมาตัดวันนี้นะคะ ก็ใช้ผ้าแค่ 1 ชิ้นนี่แหละค่ะคุณลูกค้านะ แต่ถ้าคุณลูกค้าจะตัดทั้งชุดนะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืนนะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ 490 บาท วันนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้น 980 บาท คุณลูกค้าขา980 บาทค่ะ สั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะเออชอบเนาะชอบทั้ง 2 สีเลย สั่งซื้ออย่างละ 1 ผืนได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขา 0890416008 โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยในตอนนี้คุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเสื้อสวมใส่ที่คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ คุณลูกค้านะ เป็นงานผ้าไทยสวยๆนะคะ ที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลือกใช้รวมไปถึงนะคะนำมาจัดจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ กดติดตามหรือยังกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อ 1 ชิ้น 490 บาทใช่ไหมวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ กระเป๋าสตางค์นะ มีกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่แบบนี้เลยค่ะกระเป๋าสตางค์หรือว่าไปใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะ คุณลูกค้าคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านในอะซับโฟมด้วยนะ ด้านในซับโฟมให้อย่างดีเลย คุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ใช้งานได้จริงนะคะ คุณลูกค้านะ ขนาดหน้ากว้าง 8 นิ้วค่ะ ความยาว 4.5 นิ้ว คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาใบละ 50 บาท ราคาใบละ 50 บาท คุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ลองซื้อสัก1โหลไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะ1โหล600 บาทค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ คุณลูกค้าสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็นะขอดูนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมใช่ไหมนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆวันนี้ให้ดูให้ชมอยู่เป็นเฉดสีแดง สีแดงจะมีอยู่ 2 เฉดค่ะ จะเป็นแดงอมชมพู จะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะ คุณลูกค้าคะถ้านะคะผืนนี้จะเขาเรียกว่าสีแดงก่ำเส้นยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีแดงคุณลูกค้าคะตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะตัดออกมาแล้วสวยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสนใจสั่งตัดเสื้อ 1 1,390 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัด ติดต่อสั่งซื้อผ้าแจ้งแอดมินได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ